สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะ มื้อนี้เจ๊ตังเดินทางมาที่ร้านของเจ๊มดนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เจ๊มดเพิ่นก็โชคดีหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าตัวเลขนี้บอกบ่ได้นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เจ๊มดได้ 20 นะคะ ตรงๆ นะคะ แล้วก็ได้รางวัลลอตเตอรี่หลายหลายใบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอดจะไปตามตัวเลขแนวทางกับเจ๊มด ไปตามเบิ้งนะคะ ว่าเจ๊มดเพิ่นฝันหรือยังนะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาเฮ็ดขนม มื้อนั้นข้อยเฮ็ดขนมให้ลูกข้อยแซ่บๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวย เจ๊อยู่บ่ โอ้ย หิวเนาะ มันฮ้อน มากินไอติมเนาะ ป้าแสง
ข้อยอยากไอติม
อ๋อ อยากไอติมว่าซั่น เอาเลือกเอา เลือกเอาแล้วก็จ่ายเอง <laughs> ทำไมบ่ได้ถืกเลขคือเพิ่นเนาะ <laughs> งวดว่างหันบ่ได้ถืกเลขอะ เอามาให้ข่อยกินนำเนี่ย หิวคือกัน
มันก็สิได้ออกตัวหน้าจังซี่แหม
ตัวใดตัวมัก
เลขคู่
ถ้าแม่นมัก ถ้าแม่นมักว่าติ
แม่น
คู่ตัวใดจ้ะ
ถ้าแม่นมักก็สิมักเลข 44
44 แม่นบ่
440 ถ้าสามตัวก็ 440
โอ้ 440
ว่าอยู่ในใจก็สิมักตัวนี้อยู่ แต่ว่าหังบ่ทันได้คิดว่าคักกันน่ะ ก็คิดว่า 440 นี่มัก แล้วก็ 44 เออ
แม่นตัวสิมานี่แม่นบ่
44 กับ 40 กับ 440 นี่ที่มักอยู่นี่
จ้ะ วันที่ 16 นี่ คิดว่ามักตัวนี้ล่ะ สินำเบิ่งตัวนี้ติ แต่ว่าจั่งใดความฝันก็ยังบ่ทันชัด
แต่ความฝันบ่ทันได้ชัด แต่ว่าในความรู้สึกนี่สิมักเลขคู่ บัดนี้มื้อหนึ่งก็ว่างูเข้าเฮือนเนาะ
เออ
บัดนี้ก็มีลอกคราบมัน
อยู่นี่
ก็ได้มักเลขคู่นะ
อยู่นี่บ่คะ
ก็แม่นอยู่เฮือน
บ้านเลขที่เท่าใดอยู่นี่
89
89 โอ้ 89
แต่มื้อนั้นที่จะถืกเลขก็อันงูแล่นตัดหน้ารถอยู่เด้ วันนี้มื้อนั้นก็งูเข้าเฮือนอยู่หว่าง 3-4 มื้อ พอกวาดออกไปเห็นอัน
เห็นลอกคราบ
เห็นลอกคราบมัน
ที่โศกนี่มันเห็น
โศกโศกอยู่เลยเนาะ
เนาะ
จังว่า
ถ้าฝันเห็นงู
แต่คนเกิดปีงูแหม ข้อยเกิดปีงู ข้อยได้อันชินกับงูแหม ถ้าว่า
เอาเจ้าเกิดปีงูบ่
งูใหญ่หรืองูน้อย
งูน้อย
งูน้อยปีมะเส็ง
เจ๊แม่นอยู่ลึก
ถ้างูใหญ่มะโรงเนาะ
เอาไปเอาโชคเอาลาภกับเจ๊ไปอยู่ข้างใน
มันอยู่ในเนาะ ว่าสิอยู่นอกอยู่ดอกมันหันกัน
อยู่ในก็สิหมุนมาหาเด้
หันละขายของ
คิดฮอด
ขายของ
จ้ะ
สรุปว่าก็คือเป็นเลขฝันบ่เจ๊
ที่เลขมักก็ว่าสิตามทะเบียนรถเจ้าของนั่นล่ะ เพราะว่าถ้ามันได้ออกตัวท้ายแล้ว มันมักสิมาออกตัวหน้าจั่งซี้นะ
ทะเบียนรถทั้งหมดเท่าใดค่ะ ตัวใด
มันก็ 4402 นั่นล่ะ
4402
แม่น
อ๋อ 02 ว่าหั่นมันออกไปแล้วเนาะ 20 เนาะ
2002
บัดนี้ก็เลยสิตาม 44 ทางหน้า
ก็สิมักตัวนี้ล่ะ คิดว่า แล้วก็สิว่าเลขบ้านเฮือนละ 89 ซุมมื้อนี้ล่ะ เอาวนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะ ถ้าว่าเจ้าของมีดวงแล้ว มันสิวนเวียนอยู่กับเฮือน กับสิ่งของ กับอิหยังจั่งซี้ล่ะ
แม่นจ้ะ
ถ้าว่าดวงเจ้าของมี คือมันเคยถืกช่วงหนึ่ง ถืกต่อกันสี่งวดห้างวดนั่น มันก็วนเวียนอยู่
อยู่รอบตัวเฮา
นำรอบตัวเจ้าของจั่งซี้แหม
โอ้ แม่นๆ
ถ้าดวงเจ้าของเข้ายามใดมันสิเป็นจั่งซี้นะ
ถ้าดวงมีจะได้ก็ถืกเนาะเจ๊
แม่น
ก็คือเอาตามดวงเนาะ
แม่น
ถ้าดวงเรามียังไงก็ถูก
จ้ะ
จั่งว่าตามดวงก็คิดว่าเจ้าของมีดวงก็เอาของที่มันอยู่ใกล้ตัวเจ้าของนั่นน่ะ ถ้าเราไปเอาทางอื่นจั่งซี้ มันก็เป็นเลขผู้อื่นเนาะ คิดว่าเด้
ต้องเอาเลขตัวเอง
แม่น ค่ะ ส่วนมากถืกแต่เลขเจ้าของ ถ้าผู้อื่นมาบอก บ่ค่อยถืกแหม
ส่วนมากเจ๊จะถืกแต่เลขเจ้าของ
แม่น
แม่นอยู่ดอก อันนี้ก็เป็นหลายๆ คนก็สิมักจั่งซั่นล่ะ
มันดวงเจ้าของ คิด บางเทื่อก็คิดว่า หรือมันสิออกบ้านเลขที่บ่ หรือมันออกอายุบ่ อิหยังจั่งซี้นะ
เจ๊ตังก็คือเจ๊มดเด้ เป็นหยังบ่ ข้อยไปหลายหลายหม่องนี่ ข้อยก็บ่ได้เอาเบิดเด้ ข้อยเอาเบิด ข้อยก็ทุกข์ตายพอดีแม่นบ่เจ้าว่า
แม่นอยู่ เฮาก็ฟังมา เออ มันคือถืกกับเฮาแท้ จั่งซี้ก็จั่งใส่หลายบาทแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ มันใกล้ๆ กัน
แม่นแม่น
ถืกตัวที่เฮามัก
ถืกตัวที่เฮามักจั่งซี้ ถ้าเบิ่งทางอื่นมาจั่งซี้นะ
คือเบิ่งหลายหม่องหลายบ่อนก็เบิ่งอยู่
เบิ่ง
แต่บ่ได้เอา
แต่ถ้ามันใกล้เฮา มันถืกกับเฮาจั่งซี้ เออ มันตรงกับเฮาจั่งซี้นะ ก็เออ มันตรงจั่งซี้ ก็ของก็สิเอาจั่งซี้นะ
มั่นใจหั้นจั่งซั้น
ก็สิมั่นใจขึ้นจักหน่อย
ค่ะ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
บ่ติไผเด้อันนี้
เออ
เพราะว่าอาจจะเบิ่งอยู่ แต่ก็ต้องเบิ่งว่ามันตรงกับเลขเฮาบ่
แม่น
มันใกล้เคียงบ่ เฮาต้องเบิ่งในจุดนี้เนาะนะคะ
ก็เบิ่งดวงเจ้าของนำเด้ ช่วงซื้อบ่ค่อยถืก มันก็สิเฉียดอยู่หั่นน่ะ แต่พอมันถืกแล้วนั่นก็หาเอานำมันใกล้ๆ ตัวน่ะ มันจะถืกต่ออีก เคยเป็นปีที่แล้วนะ
ถืกยามใดก็
ปีที่แล้วนั่น
ซื้อจั่งใดก็ถืกบ่คันถืกนี่
แม่น อีหลี ปีที่แล้วนั่นเที่ยวถืกเที่ยวถืกต่อกันสี่งวดห้างวด ก็ซื้อเอานำใกล้ๆ ตัวของ
เอาอันที่ว่าอันถืกติดต่อกันหลายๆ งวดนี่ ถืกจักงวดติดต่อกัน
ห้าพุ้นแหล้ว
ถืกห้างวดติดต่อกันเลยบ่
แม่น
ป๊าด
มันหังบ่ถืกหลาย ถืกแต่พอก็ได้ใช้น้อยๆ แน่ๆ ถืกลอตเตอรี่อันเลขท้ายจั่งซี้ เลขหน้าจั่งซี้
โอ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อ
ส่วนมาก
เพราะว่าเฮาเป็นคนบ่แม่นคนซื้อหลาย
บ่ซื้อหลาย
ธรรมดา
แม่น ซื้อพอเสี่ยงซื่อๆ
ได้เสี่ยงนำเพิ่น
เอา คล้ายๆ กับว่าพี่น้องเฮามีเงิน 100 นี่ เฮามีแนวจ่าย รายจ่ายเฮาแบ่งใช้
แม่น
แบ่ง
เออ
กิน แล้วก็แบ่งเก็บ แล้วก็แบ่งเสี่ยงโชค บ่แม่นว่าสิ ขายบ้านขายนาขายรถ FC บางคนนี่เม้นจังซี่นี่ข้อยบอกเลยว่าเจ้าอย่าเม้นมาแบบนี้
บ่อันนั้นบ่เอา
คือคนที่เบิ่งในคลิป คนที่เอาไปเสี่ยงโชค
อืม
คือคนเขาก็มีสติคือกัน
ก็ซื้อเพราะเราลุ้นกับของ
จ้ะ
น้อยๆแน่ๆก็ดีใจเด้ได้น้อยๆก็เลย
เนาะ
แม่นค่ะแม่น
ถ้าเราซื้อหลายเราก็เสียหลายหาเราบ่ได้หวา
แม่น บางคนอันเม้นมาจั่งซี้บางคนก็เขาบอกให้เรามีสติ
อืม
แต่คนเม้นบางคนน่ะบ่มีสติเด้ข้อยว่า
<laughs>
เอาอีหลีเด้ข้อยคิดจั่งซั้นแหมเจ้เจ้า
แม่นอยู่
บ่ความคิด
ว่าบ่
อืม
คนเรามันห้ามกันบ่ได้เราก็
เออนั่นล่ะ
ใช้ชีวิตแบบว่ามีสติของเราก็พอ
บางทีเพิ่นก็ม่วน
บางเทื่อเราก็ปล่อยผ่านอยู่บางเทื่อเราก็คันแข้วก็ขออนุญาตเม้นเด้อพี่น้องอันนี้เว้าตรงๆเลยเพราะว่าช่วงหลังนี่ข้อยก็อยากเม้นอยู่ข้อยคันแข้วแหม เว้าออกในคลิปเลยเพราะว่าบางเทื่อคือบางคนเขาบ่เข้าใจนะเขาคิดว่า
แม่นอยู่
คือเจ้มดนี่ล่ะ เราเห็นอยู่เลขหลายโตเราก็บ่เอาของไผเราก็เอาเลขเราเรามักตัวใดแม่นบ่เจ้เราจะเอาเลข
ก็มักตัวใดก็เอาของเจ้าของนั่นล่ะเพราะว่าถ้าเราคิดว่าเรามีดวงเราเอาเลขเจ้าของมันจะถูก
นั่นเห็นบ่ล่ะ อืม
ส่วนมากแหม
แม่น แม่น
มันสิเป็นจั่งซั้นถ้าดวง
ถ้าดวงเรามีเนาะ
ช่วงดวงเรากำลังมา
เรามี แม่น
แม่นจ้ะ
งวดที่แล้ว คำว่าดวง ดวงนี่คือความฝันแม่นบ่งวดที่แล้ว
ฝัน มันก็ฝันก็ตีเอาเองตีแบบง่ายๆน่ะบ่ได้ตีอิหยังแบบลึกลับหรอก
ฝัน ค่ะ ฝันเกี่ยวกับรถแม่นบ่ค่ะ
แม่นส่วนมากถ้าจะถูกเลขจะถูกแต่กับนำความฝันนั่นเราฝันแล้วเราก็ตีเอาน้อยๆแน่ๆเอาจั่งซี้แหม
อืม ถูกย้อนความฝัน
แม่น
20นี่ย้อนความฝันแม่นบ่
ก็ญ้อนความฝัน
อ๋อมันบัดนี้งวดนี้เด้เจ้เป็นจั่งใด ความรู้สึก
งวดนี้อันฝันนี่คือสิบ่ทันได้ชัดเจนดอก แต่ว่า คิดว่าฮอดมื้อมันพอเลาะสิฮอดมันจั่งสิ อั่น ฝันแหมแต่เก่าถ้าดวงมามันสิไปฝันช่วง สิตื่นยามมื้อเช้าจั่งซี้นะ
อืม
มันสิ
15 16 ซี้บ่
แม่นแล้วมันก็จำได้เลยจั่งซี้แหม
แสดงว่า14 15 16บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งเนาะ
นั่นล่ะ
หรือเปล่า
นั่นล่ะช่วงประมาณจัก2-3มื้อก่อนเลขสิออกแหน่หรือว่ามื้อนั้นเลยจั่งซี้แหม
อืม อืม
อืม
มันสิมักจะเป็นแบบนั้น
คันฝันนี่ฝันมันสิจำได้พร้อมแม่นบ่
มันสิจำได้ตลอดเลยอันนั้นแต่ว่าอันใดที่ฝันโดนโดนจั่งซี้คือ
เออ
จำบ่ได้
มันลืม ไปเลย
อ๋อ
มันลืมมันลางเนาะ
มันลางแล้วมันก็คิดบ่ออก
ค่ะ
เลยแหมว่าเราฝันอิหยังจั่งซี้แหม
อืม
ก็ซั้นก็ให้ FC รอซะก่อนพี่ดอกแต่ว่ามื้อนี้เจ้มดเพิ่นมีเลขอิหยังก็ฝาก
เออ
FC แหน่
ถ้ามีเลขมักก็มัก4 44 40
อืม งวดนี้มาสีคิดว่าแม่นบ่นี่
อืม แม่นแล้วก็ แล้วก็เห็นงูเข้าเรือนน่ะก็มักอยู่ดอก77นั่นแต่ว่าก็มันสิหลายก็คิดว่ามักอยู่แต่เลข77นี่
อ๋อ อาจจะเป็น
ตามทุกงวด
44หรือว่า
งูนี่เป็น77บ่
งูนี่มักเลข7เดะ
77
อ๋อ
44 40กับ77จั่งซี้บ่
นี่ล่ะ
เอาไว้ซะก่อนแม่นบ่
ที่ไว้ในใจเจ้าของนี่นะ
<laughs>
<laughs> ไว้ในใจลุ้นๆห่าเที่ยลอตเตอรี่มาก็สิซื้อไว้ซะเกินซ้ำฮอดมื้อฝัน
ก็คือจะเป็นเลขในใจ
เลขในใจ
นะคะตัวใดแน่ก็เจ้
เลข ก็44 40กับ77นี่ล่ะอันที่ว่า
44 40 77
คิดไว้ในใจเจ้าของ
ค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ให้รอโค้งสุดท้าย
แม่น
วันไหนเจ๊วันไหน
พู้นล่ะประมาณวันที่ 14 15 16พู้นล่ะ <laughs> โค้งสุดท้าย
ให้ FC พิมพ์รอเนาะ
44 41 บ่ครับ
ค่ะ
44 77
44 77
44 40
40
40 นี่
แล้วก็ 77
จ้ะ
40
แมน อันนี้เลขชอบเนาะยังไม่ใช่เลขฝันเนาะเจเนาะ
แม่นเลข
ที่ฝันว่าบ่อันนั้นลองเล่ากันนะเพื่อผมเลยตีถือ
เอากันยังว่าเราจำบ่ได้
อ๋อจำบ่ได้บ่ครับ
จะให้เราจังใดคะ
เออ อะถ้าว่าจำบ่ได้ก็ลืมคักอีหลีเดะ
เออ
อันลืมจนคิดบ่ออกพู้นเดะ
แม่น
เออ ถ้ารู้อั่นถ้าอันจำได้มันจำได้หมดซุหม้องซุจุดเอาโลดพู้นนะมันเป็นจั่งใดบุ
บ่อัน คล้ายๆกับว่าอันมันอาจจะบ่แม่นเลขที่สิถือเลยบ่จัก
แม่นมันฝันคือจั่งเรานอนหลายฝันหลายคือว่าคือ
แม่น เราว่าคันถ้าเราเลขที่เข้านี่เราสิฝันแม่น
ให้รอเนาะพี่น้อง
แล้วก็จำได้
โอ้อัน
เลขรถนะ
ทะเบียนรถเจตัวใดเกาะ
4402
ก็คือว่างวดที่แล้วนี่ มันเข้า20เนาะ
เออ
คือเลขทะเบียนรถ
เอองวดที่แล้ว
ทะเบียนรถเต็มนี่คือเขียนเลขทะเบียนรถเต็มลงให้แหน่
4402
เออ4402งวดที่แล้วเขา20บัดนี้เจก็เลยเอาเลขตัวนี้มา
แม่น
ในงวดนี้พร้อม
มาตามต่อ
เพราะว่าอั่น ปีกายนี่มันเคยออกแบบนำกันแหมถ้าสมมุติว่ามันออกแล้วมันมาออกจั่งซี้แหม
ก็บ่แน่
เออ
มันออกหลังแล้วมันจะมาออกหน้า
สมมุติออกหน้ามันมาออกหลังออกหลังมันมาออกหน้าจนว่ามันครบโตอยู่หั้นนะ
มันถึงจะงวดสามเอ้ยติดกัน
อันนั้นบ่โอ๊ยปีกายมันก็ถูกอยู่เดะปีกายก็เที่ยวถูกแล้วก็
ช่วง บ่
อีกรถคันหนึ่งที่เพิ่นขี่ทำงานพู้นน่ะมันก็เที่ยวถูกอยู่แต่กับแนวเราหากินน่ะนะเว้าง่ายง่ายมื้อหากินช่วยเราคือใดดอกฮอดยามมัน
ค่ะอ๋อ ค่ะค่ะ ฮอดยามสิถูก
<laughs> ฮอดยามสิถูก
เพิ่นหากินซอย
หากินช่วย
ทะเบียนรถเคยออกเนาะค่ะเนาะวังหันเนาะ4402มันออก20ที่นี่งวดตัวนี้ล่ะก็เลยมัก44อยู่ทางหน้ายังบ่ทันออกก็เลยอยากตามต่อ
แม่น ก็มัก ยังมักตัวนี้อยู่นะก็ว่าอยากเทิงมักเลขคู่ล่ะในใจ
อ๋อมักเลขคู่นำ
จ้ะ
อือ
งูก็เข้าเรือนนำเนาะค่ะมีคาบมีหยังแล้วก็ว่า 77นำก็มักคือกัน
แม่น ก็คิดเอาเองตั่ว แต่ว่าในใจก็มัก 7
อ๋อจ้ะ
ตัวนี้ละเนาะโอเค
อืม
พี่น้องเจโซ่ให้ FC แคปหน้าจอจักน้อยหนึ่งนะคะ สรุปนะคะยังไม่ได้เนาะเจเนาะ ก็คือว่า จะเป็นเลขชอบเนาะเจเนาะ
จ้ะ
ตามมาจากทะเบียนรถเด้เนาะ
แม่น
ทะเบียนรถของเจนะคะ4402งวดนี้นะคะเจก็เลยว่า เอาเลขหน้าทะเบียนรถไว้นำแน่44นะคะหรือว่า40แล้วก็
จ้ะ
เกี่ยวกับงูนี่เจเลยเอา77พอมันบ่
แม่น
อ๋อ
มันงูเข้าเรือน
จ้ะ
ค่ะ
แต่ก็เลขอันบ้านก็จั่งว่ากันเถาะเลขบ้านนั่น89นั่นน่ะ
จ้ะ
เลขบ้าน
เลข
บ้านเลขที่ 89
บ้านเลขที่
อ๋อ89เด้อพี่น้อง
อา
จ้ะ
เจขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
ะ
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ